ใครกลัวบ่มีเด้
โอเคเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกำลังใจทาง
ใคร วิ่งเอาพี่น้องเอ้ย แบตก็สิเบิด เมื่อคืนนี่นอนละปะโทรศัพท์ ไม่ใส่โทรศัพท์เมื่อคืน นี่ โอ้ ดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ยเนาะ งามๆ เอ้า ดอกกระเจียวติ
เลย
เลยละ เป็นนั่นน่ะ แมงจีรอ
ใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่เนาะนี่ โอ้ ใหญ่ไว้ โอ้ย โดยพี่น้องเอ้ย บาดนี้ก็ได้ โอ้ย ต่ออยู่ที่ EP 3 บาดนี้ก็ได้เนาะ พา FC มาเมื่อยนำแล้วบาดนี้ โอ้ย นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อนพี่น้องเอ้ย เอา FC ทุกท่าน กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิดทุกคู่สู่คนเนาะ บัดนี้บ่าวจิตเองก็สิเอาดอกกระเจียวให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมอีก ต่ออยู่ที่ EP 3 เนาะ ดาบบ่ จื่อบ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งชมบรรยากาศไปนำกันเด้มีนะ ข่าวๆ ดอกเนาะ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ป่าดอกกระเจียวเนาะ บ่าวจิตเองก็สิลดแล้วบัดนี้ได้นี่ เด้ บ่แม่นบ่น่ะ
แต่ว่าดอกกระเจียวใหญ่เนาะ อันนี้บ่
ใหญ่บ่ นั่นน่ะบ่แม่นบ่ สามีนาน่ะ บ่แม่น ก็บ่เห็นตัวน่ะ ตัวนั้นนะ เออ บ่แม่นติ มันเป็นนั่นสิเนาะ
เอาดอกเดียวก็นั่งมาเลย
นั่ง ดอกเดียวข่อยก็นั่งได้นี่ แต่มันเป็นดอกใหญ่เนาะ เออ นั่งก่อน คุยกับ FC ก่อน FC เมื่อยเนี่ยเนาะ ข่อยยังยัน FC เมื่อยนี่ เบิ่งกันไป EP 3 พี่น้องเอ้ย สบายดีแล้ว สบายดีอีกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดีเบิดมื้อมื้อนี้ก้อยเด้อ ดาบบ่สามีนาบัดนี้เนาะ ดาบบ่สามีนา เอ้ย เมื่อยติเพิ่นเนาะ จักไผจักไผได้เนาะ เมื่อยเนาะ ปอโตมีนาเอ้ย มาเบิ่งมา เฮ้ย ให้ข่อยมาเอาเองได้บ่ อ๋อ นี่เด้พี่น้องเอ้ย นี่เด้ ให้ FC เบิ่งชมก่อน เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งไปนำกันพี่น้องเอ้ย ชึบ ดอกนี้เด้พี่น้องเอ้ย นี่เด้ ນີ້ເດ້ ນີ້ເດ້ເນາະ สวยงาม ดอกกระเจียวไฟบ่ไหม้สิได้ เฮาเลยบ่เห็น ต้องให้ไฟไหม้จึงเห็นชัด เบิ่งชมบรรยากาศไปนำกัน ป่าดอกกระเจียว มันกะคือสีแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย อยากให้ไฟไหม้พุ้นเด้อ ป่านั่นมันมีไฟไหม้พุ้น เฮาเลาะลงมาพี้ ไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะ โอ้โล เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว FC เอ้ยเนาะ ดอกกระเจียวงามๆ FC ทุกๆ ท่าน โอ้ นี่ นี่ ใหญ่บ่ โอ้ย หาเบิ่ง
นี่น่ะ เฒ่าบ่เฒ่านี่น่ะ
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
กินได้อยู่บ่เนาะวะ
เพราะมันงามเนาะ
มันสิกินได้อยู่บ่ เบิ่งแน่น่ะ สองดอกเลย มันแก่เลย อย่าหัวฟันข่อยเลย
ข่อยก็บ่จัก ข่อยก็ได้ จื่อแต่ว่าจักหน่อยผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิว่า จื่อแต่ดอกกระเจียวเอาเบิดเนาะ ว่าได้ฮะ
คือดอกกระเจียวมันหักมานะ เงาเราก็บ่ได้นะ นี่ไม่เกี่ยวได้
เออ หาไปเรื่อยๆ เอา ใส่เลย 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 เบิ่งไปนำกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หิ้วบ่จิตเนาะ หิ้ว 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 พี่น้องเอ้ย เอา กลับทักทายสบายดี เอา ย่างตามกฎนี่แหละบ่จิตเนาะ ข่อยก็บ่จักเนาะ โอ้ เร็วๆ เร็วๆ เบิ่งได้ระวังน้ำ
โทรศัพท์ห่าง
โอ้ ได้เด้เนาะ นี่ นี่ นี่
ได้บ่หัวมัน
เอาเบิดหัวเลยบ่เจ้าน่ะ
เอ้า อยากเอามาปลูกได้ ข่อยจะเอามาปลูกนำ ถ้ามันได้น้อยเดียวนะ
คุ้มนะ คุ้มเลยนะเนาะ
นี่มันแบบนี้
มีอยู่ เจ้าสินักหั้นแหละ ถ้าเบิ่ง <laughs> เอาพอนั่นติ มีหน้าก็เอาคือกันนี่เนาะ ดอกเสาก็เอาแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮากินได้บ่พี่น้อง FC จื่อแต่ว่าดอกกระเจียว ปอกเอาติ เออ เบิ่งไปน้ำกันพี่น้องเอ้ย ตามรับชมบรรยากาศไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละไปหาดอกกระเจียว ก็จะเป็นอันนี้แหละ มันหกแน่เฮาเลยบ่เห็นมันนี่ พักผ่อนพี่น้องเอ้ยบาดนี้ก็ได้ เมื่อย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  ท่านั้นคุ้มเนาะเอาทั้งห้าทั้งเงาเลยทั้งนั้นเนาะ
จะมาปลูกอยู่ดิน เอาคันปลูกติดมันก็เป็นหัวคือหวานแล้วมันก็ออกดอกเพื่อนอะไร
อืม
คุณเอาผัดพ่อคุยจิรออะไรแบบนี้
ขุดคุยจิรอละบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เบ็ดข่อยก็สิเบิดละ
เสียมก็ได้ มันมีเสียมเสียมจ้ะ
เสียมันหัก
เสียมหักแล้ว
เออเห็ดเลย
เอ้ย
คือพี่น้องได้จำนั้นพอเก่ง
จะคิดมันแล้วอ่ะ
เอา
เสียง
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปน้ำกันเนาะ เสียมข่อยก็ได้เนาะ
ไม่ใหญ่เลยจิรอนะ
จิรออีกเนาะนี่ หักอีกแล้วมีอะไรเนาะ
น่านั่นน่ะ
เอา จิรอพี่น้องเอ้ยเนาะ
เสียงสิวายสิเอาไว้เมื่อแกงนั่นเลย
ข่อยได้ดอกกระเจียวเขาเนาะพี่น้อง
เองก่อน
เม่นบ่อยก็จะกินได้บ่ได้เนาะพอเห็นมันงามเขาก็เลยเก็บใส่กันกับบุ้งกระตาข่อยเมื่อเอา
ได้อยู่
เอิ้นชื่อว่าดอกกระเจียวเอาแล้วเนาะ
ว่าดอกกระเจียวเป็นเอามันนะ
มีดเจ้ามีดหนาหรือมีดบาง
บางแล้ว
บางคือกันเนาะ
มีดเป็นอะไรคิดถึงแล้วเนาะ อันนั้นก็เสียมันเป็นใจไปเนาะอันบอกเนาะมันรู้
รถ
อันนี้เรามาพ่ออันคุยที่รอแล้วก็นำต่ออันนี้
นำอีกขนาดก็ได้เนาะพุ่น
ผักคมแล้วก็พอคุยที่รอกันเนาะ
เออ
รออะไรเนี่ยบ่ดินมันอ่อนเลย
ที่รอหรือว่าแมงจีโปมเนาะเพิ่นเอิ้นแมงจีโปมเนาะ
จิรอบ้านเฮาเอิ้น
เขาย่างทั่วป่าแล้วคลิปเขายังบ่จบคลิปหนึ่งอยู่เนาะ
บ่เฮ็ด EP 3นี่เลย
คนที่จะในสามคลิปแล้วข่อยอันเมาแต่หลอก
เอาเนี่ย
ที่รอความอ้วนเนาะ
ชี้จะ
ขวดเอามันกัดมือเด้อ อันทางอันกูมานำกับเจ้าอยู่ใช่เนาะพี่น้องแยกป่าแยกดงเลยแยกทีม
ไปมาเฮ็ดคือถิ่นเจ้าของนี่ดิ
แม่น
ไปเองเด้อ
แต่ที่บ่ได้ฮู้จักเลยค่ะพากันไปมั่วว่า
บัวโชว์ดิ
อันเจ้าถิ่นเพิ่นพาอันทางเขาป่าไปขุดเอาอะนะ หัวหวายเนาะมีไปขุดหวายน้ำเพิ่นเลยเขาก็เลาะดอกกระเจียวแล้วก็จักไปฮอดป่าฮอดดอนได้บ่ได้เลาะ
บ่ได้เอาไว้ได้เหรอ
แม่น บ่เอาแล้วดอกเดี๋ยวพอกินน้ำอีแม่เอา <laughs> พอกินน้ำหยาเนาะพี่น้อง โอ้ยพอได้แกงวันหนึ่งก็พอดอกหวายนะมันขม
เต็งขุดตัวนี้
ขุดกันเลย เดี๋ยวขุดจิหล่อเนาะ
ให้ครูมัน
เด็กอ้าวมันเป็นสองหูป่ะคะ
บ่
เอาอันนี้หูเปลวมาเลย
พวกเปลว
ดินอ่อนหายอยู่เนาะ
บ่หาวังเมื่อกี้นี่เห็นอยู่นะพอเห็นอยู่
เอาดอกกระเจียวมันดีนะแม่นมันดอกใหญ่นะ พอนั้นเอามาปลูกใส่ดินใหม่เพื่อนว่าพอมันติดแน่เนาะพอได้เก็บว่า นักหัวมันบรินักดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยงามมาเลยจีดอก
ตุ้ยตะปุ้ยอยู่พี่น้อง
ใหญ่เนาะ
แต่สะออน ดินอ่อนไปตาคุดผักยังเป็นดินทรายเนาะ
ดอกกระเจียวพอได้ติ
อันนั้นเพิ่นปลูกหยังเกาะ
ปลูกวิก
ปลูกต้นวิกเด้
โอ้ ปลูกต้นวิก คนคิดว่าเพิ่นสิปลูกมัน ถ้าเราเห็นเพิ่นไถไว้เป็นสวนเป็นสวนเนาะ
คือเนาะ
โอ้ อยู่นี่เพิ่นปลูกต้นวิกเนาะ โอ้ ได้ยินอันบ่อนเขาบ่จ่อยพาเพิ่นไปยิงนกนะ เพิ่นว่าไปหายิงนำอันสวนวิกเขาเจ้าได้ไก่ป่าอย่างนั้นนะ
มีไก่ป่าอีกแน่บ่
แม่น มาแต่เช้าเราสิไปต่อไก่ป่าเนาะ
เนาะ
ความที่เพิ่นอันนักล่าเนาะอยู่
บ่จิตจักล่าหยังบ่จิต บ่
มาพายกันกระต่ายให้เมียนี่นะ
มาพายกระต่ายให้เมียบ่จิต
คุ้มเลยติ มันเป็นบริการให้
คุ้มเลยติ
เออ คุ้มแล้วส่ำนี้กะเนาะ
พอแล้ว พอแล้วพี่น้องเอ้ย
คลิปก็ได้ แนวกินก็ได้แหละเนาะ
คลิปก็ได้เลย แนวกินก็มีแหละ พอแล้ว FC ก็นั่งหัวคอนอยู่ FC เลย
<laughs> ตามคลิปยังบ่ไปใส่ อยู่ป่าอยู่ดงอยู่ บ่ได้ฮอดเฮือนฮอดซานนำหมู่เทื่อดอกนี้นะ
แต่ว่าถ้าเขาบ่ต้ามา ตั้งเบิ่งว่าสิมาเมื่อประมาณจักโมงพี่น้องเอ้ย
จักสิยามใดนี่ จะว่ามันจักโมงแล้ว มันสิเที่ยงแล้วนี่
บ่
แม่น
เนาะ
เอ้า เว้าเฮา 9 โมงซะบ่ 9 โมงติ
9 โมงบ่
ข้อยได้ยินเสียงเพิ่นตีกลองเพลซะดอก
เอ้ย เนาะ
โอ้ ข้อยนึกว่าสายแฮงเลย ฉันเฮามาแต่เช้าอยู่ซะเนาะ 9 โมงครึ่งพี่น้อง
มาเช้าอยู่ 9 โมงครึ่งยังรอได้อยู่
ก่อนค่ะตอนเที่ยงนะ ทั้งแดดแฮงทั้งหิวข้าวข้อยนะ
โอ้พี่น้อง
แล้วก็เชย
สิเป็นแนวนั้นแหละต่อไป
โดย
ตัวใหญ่
อ้วนเนาะพี่น้อง แต่สะออนอยู่
เลาะไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
เราเฮ็ดตามเตรียมใหม่แล้วอะ ก็สิพากันขวามป่า
เอาก่อน จักหน่อย จักหน่อยพากันญาตินั่นน่ะ เอาไปเจียวกันบ่ทันอีกนี่ ให้เด้อสามีนา เสียมกระดุด
ดอกกระเจียวบ่ได้เตรียมรถบ่ทันก็แม่มันให้ดอกกระเจียวแล้วเนาะ ไปที่รับผิดชอบแล้วจ้ะ โดย โอเคเนาะพี่น้อง
ผ้าก็บ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ยเนาะ เด้อ
เอาไปตามอันอุปกรณ์มี
ใครกลัวบ่มีเด้
โอเคเนาะพี่น้อง ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจทาง
ใครเอาวิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เบ็ดก็สิเบิด เมื่อคืนนี่นอนละป้าโทรศัพท์ ไม่ใส่โทรศัพท์เมื่อคืน ดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา
นี่ ข้อยว่าตาจิโร่ ข้อยว่าลูกสาวข้อยไปตามไปจิโร่เห็นแล้วก็
พอดีใจแล้วเนาะ
ร้อยพี่น้องเอ้ย ใส่สิได้ ได้อยู่บ่แม่นคุณ ตัวใหญ่อยู่บ่วะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่กันอยู่ทางนั้นเนาะ
จิหล่อ ได้คุยทางทางเลยจ้ะ ได้ทางทางนะ เอาดินอ่อนให้
ดินอ่อนเลย
มันอ่อน มือจอบไปจอบเบิ่งอันอยู่สวนว่าซั่นกันเขาจะมาขุดก่อน
โอ้ยบ้านเฮายังบ่นั่นน่ะ
บ่ได้ตอนข่อยไปก้นมันนะคุยจิรอขึ้นมันละได้
เห็นบ่
ตอนนี้มันก็ใหญ่แล้ว นี่น่ะมันสิขุดคุย อ๋อทางนี้ทางไรเถอะ คันเขาเจ้าขุดขายหั่นนะ
ได้บ่ ได้กำเรือแกงใจไว้ขุดเอาไว้ก็
แกงจิรอใส่ไว้
ได้บ่
น่าจะได้แหละบัดนี้ เอาจะยินได้ที่ก็ได้เนาะ ล่ามเสียงมันดอด พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่เนาะ เอาเบิ่งไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไปน้ำกัน ยาวๆเลยคลิปนี้ก็ได้เนาะ ไทยคลิปนี้ก็ยาวเลยพี่น้องเอ้ยแบตบ่จิตเบิดแล้ว แบตบ่ แม่นแบตสู้บ่ได้ ลืมสาก ลืมสากแบต มีแมงจิรอพี่น้องเอ้ยนี่เด้ กิ๊กกิ๊กกิ๊กเนาะ มีแมงจิรอนำแน่เนาะ มา โอ้ ตัวน้อยๆอยู่ จิรอตำกับแจ่ว ใส่กับแมงแคงข่อยมื้อวานนี่
ป่นจิรอกินกับลวกอันดอกกระเจียวก็แซ่บ
เข้ากันอยู่บ่ โอ้ คักอยู่เนาะ เคย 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 เอามา มา
เด็ด
ชึบ แมงจิรอพี่น้องเอ้ยนี่เด้ เนี่ย
มันแดดเนาะ
แดดเนาะ อันนี้อยู่ฮ่ม มีแต่ของกินแท้อยู่บ้านเฮานี่เนาะ มีแต่แนวกินแท้อันนี้พี่น้องเอ้ย คือเบิ่งไปนำกัน นี่ทางนี้ก็ได้
เห็ดหูมันเสีย
มา
ไป พร้อมแล้วบ่
ไป ไป พร้อมเรียบร้อย พร้อมเรียบร้อย พร้อมเรียบร้อย
ไปดูดอกกระเจียว
มีหอมกิโล
ใส่ตัวมีแห้งแล่นดอกกระเจียวได้
โอ้ย
ใส่ตัวมีแห้งแล่นยอดดอกกระเจียวได้
เริ่มเมื่อยแล้วข่อยว่าเนาะ มีไผเมื่อยคือกันบ่
ข่อยแล้วผู้หนึ่ง ไป
<laughs>
ของปลาบนนั้นก่อนลบไปลบมา
ไปไม่ได้ลงหูเลยนี่ ลงหูเลยว่ะ
งูเลยจิ
ลองขุดเบิ่งหน่อยไหม สามี ขุดลงรู้นี่เนาะนี่หูนี่ ลงกินให้เบิ่งเด้อ
อุ้ย ดินแข็งค่ะ
อย่าหูห่างอย่ามีงูเด้
ยังขี้เก็บเลยนะจู ตะขาบ
ตะขาบ เห็นป่ะ
มันเลิกแค่น่ะ
ไปเห็นเลยดิ
ดินแข็งเลย
บาดนี่
เจ็บเอ้านำผัดนำหูห้างเนาะ
เดี๋ยวได้บัดนี้ดิ
เบิ่งในดินนะ ว่าเสียมันเขาก็เนาะ
ไม่ได้ถามบ่มีดอกกระเจียวนะ
แน่บ้า
แตกบ่
เกือบขี้แตก อ่ะ แข่งขาด
อึบไปสไปเนาะ FC บาดนี้ก็ได้ พากันไปลุยต่อก่อนบาดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ลุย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 ไปน้ำกัน นี่แหละพี่น้องเอ้ยยาวๆเลย ไปหาดอกกระเจียวต่อเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้เนาะว่าสิ เป็นจังได เอาละแม่ ฮ้อนบ่ ฮ้อนดีเนาะเมื่อไป ฮะ
เผาก็
ยังบ่ สุดเมื่อแล้วเด้บ่จิตเนาะ เมื่อยเลย ไปพี่น้องไอ้พุ่น จังได ยังบ่ยอมอยู่เด้
ก็ได้อยู่นะ
ฮะ คนนี้ก็ได้หลายตัวเต็มหนึงพี่น้องไอ้มีจิรอก็ได้เนาะ หาเลาะถือว่า ไปทางไหนนะพี่เด้อย่างไปทางไหน มันยังหนักของขายบ่ โอ้ยเนาะ พวกข้าก็ได้ โอ้ ห้องอะไรสามีนาเนาะ เมื่อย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 พี่น้อง แต่ว่า เป็นให้หน้านี่ห้ามห้องว่าเขาบกงาม หน้าดินทรายล้วนๆพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ เขาบ่งามดอกแบบนี้ บ่คุ้มนอกจากว่าจะต้องปลูกหันปลูกนี่แทนเขาดีกว่า ปลูกมันบ่ มันได้จักเนาะ ปลูกมันนี่พี่น้องเอ้ย ปลูกเขาบ่ได้ดอกบ่ผ่านปลูกเขา เป็นดินทราย ໄປໆ ພີ່ນ້ອງ FC ເບິ່ງໄປນຳກັນເລື້ອຍໆເນາະ ເບິ່ງໄປນຳກັນຍາວໆ ບໍ່ຈິດຍ່າງຕາມຫຼັງເຂົາເຈົ້າເນາະ. ຍ່າງເມື່ອຍເຕີບໜຶ່ງເດີ ເມື່ອຍແລ້ວ ເມື່ອຍແລ້ວ. ສຸດຍອດ ເປັນປ່າເປັນດອນ ໃຫ້ FC ສຳຜັດເບິ່ງບັນຍາກາດແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕາມທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ຕາມປ່າຕາມສວນເນາະ. ແດດຈ້າໆແບບນີ້ເນາະ ຫາກະປອມເນາະ ຂ້ອງກະປອມ. ໂອ້ ຄັກປານຫຍັງ. ເອົາແຫຼະ ເມນູອັນນ່າ ຄລິບນີ້ຢ້ານບໍ່ໄດ້ອັນນ່າ ເອົາປະເດັນດອກກະຈຽວຢູ່ ເບິ່ງຄັກແລ້ວນີ້ເນາະ. ເຮັດຫຍັງກໍເອົາເບິດນີ້ເນາະ.
ເອີ
ເຫັນຄືຈິລໍໃຫຍ່
ຜົມຈິລໍໃຫຍ່
ຂ້ອຍຫາຮູບໍ່ເຫັນ.
ໂອ້ ຕົວໃຫຍ່ອີ່ຫຼີບໍ່ຈິດ.
ແລ້ວມັນຊິເອົາໄປກິນນຳຂ້ອຍແລ້ວ
ເນາະ.
ຂ້ອຍເສຍເລີຍ.
ມັນຈິລໍ ມັນຈິລໍພີ່ນ້ອງ
ມັນພໍຂຸດຢູ່ເດ້ເນາະ.
ນີ້ເດ້ເນາະ.
ຕັ້ງມາຂຸດຈິລໍຢູ່ນະ ໂອ້ຍ ໄດ້
ໂອ້ຍ ມາຕັ້ງຂຸດຈິລໍນີ້ໄດ້ແນ່ເນາະ. ພໍໄດ້ຂົ້ວກໍແຊບອີກແລ້ວເນາະນີ້.
ຫາຂຸດນຳຮົ່ມ ມັນຢູ່ນຳໄຮ່ນາເນາະ.
ຈະວ່າບໍ່ເມື່ອຍຊ່ຳຫາດອກກະຈຽວຈັກນີ້ເນາະ.
ເອີ
ຂຸດຢູ່ບ່ອນຮົ່ມເນາະ.
ເອີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເບິ່ງໄປນຳກັນ. ຕະມຸຕະມີຊິຕິ ໂຍນມາ ຮຶບ ນີ້ເດ້ ຮຶບ ນີ້ ໂອ້ ດອກກະຈຽວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ງາມໆ. ເອົ້າ ດອກກະຈຽວຕິ
ເລີ
ເລີລະ ເປັນອັນນ່າ ແມງຈີລໍ
ໃຫຍ່ເລີຍເນາະ.
ໃຫຍ່ເນາະນີ້ ໂອ້ ໃຫຍ່ໄວແທ້ວ່າ ໃນຮອດຍາມໜາມັນເປັນອັນນີ້. ໃຫ້ FC ເບິ່ງເລີຍເນາະ ຂຸດໄປເລື້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ເດ້.
ໂອ້ ມັນກໍເລິກເຕີບ
ເລິກຢູ່ໃດເນາະ.
ສຽມກໍນະ
ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ພໍແກ້ໄຂໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ຢູ່.
ຊຶບ ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມງຈີລໍເນາະ ພໍດີອ້ວນໆເນາະ. ຮຶບ ເບິ່ງໄປນຳກັນ ຄລິບນີ້ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາມາຫາກິນນະມື້ນີ້ເນາະ ເຫັນຫຍັງເອົາເບິດມື້ນີ້.
ຄຸ້ມ
ຄຸ້ມແລ້ວມື້ນີ້
ຊິເອົາໄວ້
ນີ້ຫູມັນ ໄວ້ກໍຊິເອົາບໍ່?
ເອົາແກງໃສ່ນີ້ແຫຼະ.
ไปพี่น้อง
ຫັ້น
บ่แม่น
กูเขี่ยຖິ້ມແລ້ວຈ້ະ.
มันห่างเด้ มันห่าง มันห่าง ไป ย่างไปนำกันพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ได้ นี่แหละเนาะ ไปซั่น FC ทุกๆ ท่าน เดี๋ยวบ่าวจิตเองสิได้จบคลิปก่อนเนาะ บัดนี้ก็ได้ ພຸ້ນแหละ เป็นจั่งใดก็ได้เนาะ เบิ่งชมบรรยากาศไปนำกัน ติดตามเป็นกำลังใจให้นี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดี สบายดี อยู่ดีมีแฮงเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ ท่านเด้อพี่น้องเด้อ